พี่น้องเอ้ย โอ้ วันขนาด อ่ะกราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ สิชวนเดียวไปเอาอันนะพี่น้องเอ้ย ไปเอาแมงดัน แมงดันอันตัวที่เป็นเป็นคือผึ้งนี่นะนะแต่ว่ามันอยู่ในโกน อยู่ในโกนหรือว่าอยู่ในขุมมันนะแต่ทางอื่นห้องแนวใดก็ บ่ฮู้อันนี้ก็ได้ แต่ว่าทางทางบ้านคอยเอิ้นแมงดันนะไป ไปเบิ่งน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย ทางทีมงานก็ย่างก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้โหนี่เก่งเลยเจ้ากบอยู่นี่ก็จัก
หน่อยแล่นนะ
เล่นเล่นก็ควักนี่บ่ฮะ คือรีบรีบ ฮะ
เล่นมีนั่นแล่น
สิเลยฮอดแล้วบ่ โอ้ เออโกนอย่างนี้ โอ้มันอยู่โกนนี่พี่น้องเอ้ย นี่แม่มันก็ มีเห็นเลิกจะมีเยอะ มาฮอดแล้วก็ดังไฟพี่น้องเอ้ย ดังข้างมานี่แล้วก็ เอาขวานเจาะเอาได้ นี่ขวานก็ถือมานำละ ดังไฟได้แล้วก็ ลงมือเลยได้ ขวานเจาะ แม่มันเฮาในมันละแม่มันนะ มาเอาพดกับพี่น้องเอ้ย เอาพดไปเชื่อไฟให้มันควันนะ โคตรนี่ละไป ผมไม้ลุกๆทั้งหมดทำไม้โดะทั้งหมดทำ ไฟลุกเกิน เป็นวันๆแล้วเนาะ เอาฟ้าที่ทะอยู่ในหัน เรื่องเรื่องหง
อยู่เทิง
มันจะทำทำอยู่
อืม
แม่มันแตะแล้วปะนี้ ตัวแม่มันแตะแล้วพี่น้องเอ้ย วุ่นวุ่นออกมาแล้วแม่มันนะ อยู่ฝั่งนี้กัน
อันนี้โอ้ยทางนี้ บะมันใหญ่กว่าที่แบบนี้นะยกเอาได้ จกเอาโลกบัดนี้ ได้บ่
พอตัวแม่มันเตะแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ขนาดละวุ่นวันวุ่นวันวันขนาด แน่นเติบ
มีมีนางอยู่
จักคือเห็นหน้าเนาะ
หางแล้ว
มาบ่เห็นหาง
หยาดมาแล้ว
โอ้ย หมดแล้วตอนนี้เราพี่น้อง
เอาเด้อฟานเด้อ
หมดละ กลับก่อนบานนี่ แม่มันก็ลายขนาดนี้มันก็ได้ วุ่นวันวุ่นวันอยู่โลด โอ้ย ปลาตัวเหือแตะเหือแตน
เอาแล้วประฟานนะ
เออ บ่หลายปันไดพี่น้องเอ้ย ห่าง ห่างบ่ใหญ่ปันได แม่มันก็ชัวร์ๆอยู่แม่มันเนาะ
เดือนหก
โอ้
ช่วงเดือนสี่เดือนห้าแมงดันเนี่ย
มีมาเปลือนี่ ตัวนี้นำ
น้ำมันอะไรนี่ ออกหมด แล้วเคาะแม่มันออก
นี่คือห่างกรห่างกรจะฟ้าตัว
อยู่คิดว่ามันอันนั้นเนี่ย แม้มันก็ย่อยๆอยู่
คือละมะน้อยไหมคือเห็นลายก็ก็ตัวนั้นอีก
นี่ก็มาตอมนะ ตัวห้างอื่นแล้วอันนี้
อืม
ยูทูบเออหลายทาน
แมงดำ ไทยเขาเอิ้นจะเอิ้นเพลอนี่
เพิ่ง
เพิ่งโกน
เพิ่งมดเพิ่งน้อยเพิ่งใหญ่ไปเลย
อืมเอาของแมงดันเนาะ
แถวอีสานจะเก่าว่ามิ้มว่าบ่เดียว
พึ่ง อู้นี่ ปันเดียวก็สิประมาณนี้ทุกคนนะ ตอนนี้ก็ปันเดียวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ มีมะไปเลยเลยคือ
เอาไฟอูดเอาหมเหม็นขึ้นไฟดิ
คือมันจะหางแล้วนี่ดังไฟคืนดิ จะหางแล้วก็
ผมเอา พอชื่อยานแม่มันไหลกับพอยาน เขาพอเดียวดังไฟอูดทางนี้ พอเถวหน้าบุญโฉกแก้วละ
อืมน้ำมันนะ ปะตัวอืมนี่นี่ อืม
ไปได้เลยมึง
หยัดมาละพี่น้องเอ้ยนี่ อืม
พอได้เลยมึงพี่น้องคุณฝนจะตกนี่เนาะ
โคตรหวาน
คือมึงแต่ไม่ตกตก
นี่
หบเก่าบ้า น่ะแม่มันก็ ลอยอยู่คือ
โคตรหวานพี่น้องเอ้ย นี่
ไม้สองลำไอ้ไม้สองฟอง
นี่นะ
มันสิมัด
อืม กินลายไปได้แฮมข้อกินลายก็ได้
มันล็อกนี้
ฮะ ลองเอาปันเข้า ตัวไอ้ลองเบิ่งนะ
อ่าตื้อ แบบนี้บอก
มันสิแซ่บอยู่บ่ นี่ อ่าตัว นี่ อืม
นี่คือตุ้ย
เพิ่ง ภาษาบ้านอัน บ้านคอยเอิ้นอัน แมงดันอันนี้นะ อยู่ตามโกนตามหูนี่นะ ถ้าว่าเป็นห้างต้นโตนอยู่นะเพิ่งอ่ะนะ อืม แม่มันก็งงงามอยู่ เอาบัดนี้ ไปเอา เอาผึ้งเอาแมงดันมาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดโหบัดนี้นะ โหกะ โหมันเก่าแล้วก็ไฟไหม้เฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย นี่ ระวังนี่ละไปนี่ ขุดขุมขุดขุมมันก่อน ขุมแล้วโห หลังจาก พังรักแล้วมาเตาะในเรื่อยๆนะ เฮ็ดเตาะห้าวเสียเลย เอาปลายเข้าไปนี่ เอาตัวนี้ก็ได้นี่ เอ็ดสามห้าบอกนะไปซี่บอก
คือบิปีนขึ้น ไม่ครบ
มาจะรู้พูดตรงนี้เถอะ เอาลงไอ้สี่ห้าแล้วเนาะ เออนี่สามห้าครับ นี่เสีย สูงตรงนี้ก็น้อย เดี๋ยวมัน
จะล้างให้กิน ไม่ไหว
อืมบอกแล้วกัน มาตามบาร์นี่นะ